สวัสดีค่ะ มาเช็คดวงความรักกับรุ่งอรุณพยากรณ์นะคะคำพยากรณ์อยู่ระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 สิงหาคม 2566 นี้นะคะ ดวงของท่านที่เกิดวันจันทร์ค่ะ ความรักจะเป็นอย่างไร ดูคนโสดก่อนนะคะ คนโสดพลังงานที่ได้คือราชินีเหรียญค่ะ ช่วงนี้มีคนเข้ามาแน่นอนนะคะ เป็นคนดีมีพร้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณวุฒิวัยวุฒินะคะ รวมทั้งทรัพย์สมบัติด้วยนะคะ ท่านจะเจอคนดีๆเจอคนที่มีจิตใจงดงาม พร้อมที่จะดูแล พร้อมที่จะช่วยเหลือนะคะสำหรับคนโสดราชินีเหรียญค่ะ และถ้าหากว่าท่านเป็นท่านชายช่วงนี้นะคะ ท่านจะเจอผู้หญิงที่รู้จักวางแผนในชีวิต รู้จักการใช้จ่ายนะคะ คือจะพาครอบครัวมั่นคงได้ในอนาคตค่ะ ต่อไปค่ะ คนที่มีคู่สถานภาพไม่แน่นอนนะคะ ได้สองดาบค่ะสองดาบลังเลใจนะคะ อาจจะเดินต่อหรือถอยหลังก็ได้ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีความมั่นใจให้กันและกันนะคะสำหรับคนที่มีคู่สถานภาพชัดเจนแล้วนะคะ ตั้งแต่ 6 เดือนขึ้นไปนะคะ ขึ้น Justice ค่ะ Justice ความรักของท่านมั่นคงดีนะคะยึดมั่นในสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ดีงามนะคะ ท่านทั้งสองเหมือนกับว่าคบกันแล้วก็เลือกนะคะเนี่ย Justice คือการเลือกการพิจารณาแล้ว ถึงตัดสินใจเป็นคู่เป็นคนรักกัน เพราะฉะนั้นความรักครั้งนี้มีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์ต่อได้อีกไกลนะคะ คนที่มีคู่สถานภาพชัดเจนค่ะ ต่อไปนะคะ ดวงคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ความรักช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง ได้เก้าไม้เท้าค่ะเก้าไม้เท้ารอคอยค่ะ อาจจะรอคอยการกลับมา มีปัญหามีเรื่องไม่เข้าใจกัน อีกอย่างนะคะเก้าไม้เท้าอาจจะหยุดคนละที่ละทางต่างถิ่นต่างแดน รอคอยการเดินทางมาหากันนะคะ อาจารย์ขอจับเพิ่มนะคะว่ารอคอยแล้วจะเป็นอย่างไรสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว ได้อัศวินดาบค่ะ อัศวินดาบบางครั้งการรอคอยอาจจะทำให้ทะเลาะกันไม่เข้าใจกันนะคะ แต่ว่าอัศวินดาบบอกเลยว่าเมื่อไหร่ที่เรามีปัญหาเขาจะมาทันทีนะคะ แม้ว่าจะอยู่ห่างไกลกันแค่ไหนก็จะมาด้วยความรักความห่วงใยนะคะ นี่คืออัศวินดาบค่ะ แล้วอาจารย์จะจับไพ่โดยรวมนะคะ เป็นไพ่สรุปทั้งหมดเลยนะคะว่าความรักในช่วงนี้สรุปแล้วเป็นอย่างไรบ้าง ได้อัศวินถ้วยค่ะ อัศวินถ้วยไม่ว่าจะเป็นคนโสด คนที่มีคู่ ชัดเจนไม่ชัดเจนรวมทั้งครอบครัวนะคะ อาจจะเจอปัญหาบ้างเล็กๆน้อยๆอัศวินถ้วยคือปัญหาและอุปสรรค แต่ปัญหาอุปสรรคนั้นจะผ่านพ้นไปได้แน่นอนนะคะ เพราะว่าอัศวินถ้วยคือคนใจดีใจเย็น พร้อมที่จะดูแลพร้อมที่จะช่วยเหลือค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ